วันนี้ครัวบ้านสัญจรอีกแล้ว สัญจรวันนี้มาทำน้ำตกหมูกับต้ม ต้มปลาขยงต้มปลา เออปลาขาวหางแดงตะเพียนหางแดงปลาขยงก็ปลาหลดนะได้ต้มใส่ ไอ้มะขามป้อมนะครับ ก็ เดี๋ยวก็ถ่ายต่อนะครับใส่นี่เด้อใส่ปลาไปแล้วปลาเออเนี่ยปลาหลายปลาเนี่ยมัน ลงไป บ้านนี้ทำน้ำตกเลยเอ้า คั่ว พริกป่นใส่ไปเลยเยอะๆ มะนาว ต่อไป ชูรส หน่อย น้ำปลา นะ เดี๋ยวคนให้ดูนะใส่เสร็จแล้วก็คน เลย นี่เราใส่เครื่องเทศเข้าไป เดี๋ยวเดี๋ยวเอากินก่อนเลย กินแล้วนะมาเนี่ยเริ่มแล้วเริ่มกินได้แล้ว เอาถ่ายหน้าคนกินด้วย
ข้าว
แซ่บบ่ บอกแน่ YouTube นะฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อเด้อ อืม อันนี้ต้มปลารสปลาขะแยงเด้อเนี่ยเอาเนี่ย ไอ้ตัวไข่เด้อเนี่ยรู้ว่าตัวนี้ตัวนี้
เอาละเอาเอา
ตัวนี้ครับ
น็อกไปคลิปน็อกไปที่อาจารย์เลย
ไม่ต้องรอไม่ต้องไม่ต้องรอเอา
มันจะท่ายไม่เหมือนกัน ต้มปลาต้มปลา
ต้มปลาต้มปลามา
ต้มปลา